ส่วนฟุตซอลก็มีแข่งในเอเชียนยูธเกมด้วยนะครับ ซึ่งนักกีฬาไทยของเราทีมชาติไทยได้เหรียญทองแดงนะครับ ก็รอบชิงอันดับ 3 ทีมชาติไทยของเราเจอกับทางอุซเบกิสถาน
ค่ะ
ก็นี่เป็นเอเชียนยูธเกมรุ่นอายุ 17 ปีนะครับ ก็เกมนี้ทีมชาติไทยออกนำก่อนเลย 2-0 จากปุณโนหวังศิลปะคุณ ยิงคนเดียว 2 ประตูนะครับ นาทีที่ 16 และก็นาทีที่ 17 เรียกว่า 2 นาทีได้ 2 ประตูเลย
ค่ะ
2-0 ปุณโญหวังศิลปคุณ
18 นะครับ
นี่ครับ 2-0 แล้ว จากนั้นนาที 18 นะครับ เป็นอุซเบกิสถาน
แล้วจังหวะมาของอุซเบย์ยิงตีเข่าแตกได้ครับ
ไล่คืนมาบ้างจากอับดุลโวซีเอฟจากโคเคียเบก
เขาฉกมาได้ก่อนครับแล้วเลือกยิงเล่นทางล่าง
นี่ไล่มาเป็น 1-2 แล้ว
หน้าทาวินพีเข้าซ้ายทาวินให้มา
นาที 20 นะครับนะครับในช่วงท้ายของครึ่ง
แล้วยิงเป็น 3-1ครับ
โอ้จบครึ่งแรกแบบ
แรกเนี่ย ไทยนำ 3-1 จาก
2-1 กับ 3-1 นี่ต่างกันเยอะครับ
ธนวัฒน์
อิโยซอฟ
ผู้วิภาดาวัฒน์
เพื่อนมาช่วยสกรีนอิโยซอฟแทงช่อง
ครึ่งหลังอุซเบกิสถานไล่มาเป็น
แล้วลูกนี้ยิงลอดขาเข้าไปนะครับ
2-3 นะครับนาที
ไล่มาเป็น
23 จากโซยีคิดินอฟนิโซมิดดิน
ไม่ได้ฟาวเอ้าอุเซไปลื่น ธนภพคลึงมาโอ้มีเจ็บอยู่
แล้วก็จากนั้นไทยได้ยิงอีก 3 ประตูรวดเลย
ปุณโญหวังศิลปะคุณยิงเรียบร้อยครับโอ้
ค่ะ ก็ชนะไป
ในมุมของทีมไทยไหลมานะวิศรีสุวรรณซ้ายลูกนี้เอ้าแล้วได้ประตูครับโอ้โห
6-2ค่ะ ปุณโนหวังศิลปะคูณยิงนาทีที่ 25 แล้วก็ 39 ทำให้ปุณโนเนี่ยทำไปคนเดียวเลย 4 ประตูในนัดนี้ค่ะ
โอ้เกมนี้ยิงไป4 ลูกครับดูครับ ยืนอยู่ตรงนั้นแหมเหมือนจะไม่โดนปุนโนเปลี่ยนไม่ได้ครับจะเปลี่ยนแล้วเป็นประตูแล้วจะสู้ไทยไม่ไหวครับ
แล้วก็เป็นอีกลูกหนึ่งนาทีที่ 39 จาก รัฐวิทย์ศรีรักษาค่ะ
วิศรีสุวรรณ
ครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชาวสเปนนะครับเอลอยอลองโซเนี่ย
และถึงหลบทั้งสาม ราวิทย์มาอีกทีปุณโญยัดช่อง
บอกว่าครึ่งหลังถือว่าเป็นครึ่งเวลาที่ทีมชาติไทย
เรียบร้อยครับ 6-2 โอ้ปิดกรอบไปเลยนะครับทีมไทย
เล่นดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เลย
จากรัฐวิทย์ศรีรักษาครับ
นะครับถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆ
นี่ดูครับจะคลึงโอ้โหแต่บันทัดสองเท้าลงไปทีนึง
ทั้งเกมรุกมีประสิทธิภาพ
แล้วปุณโญใส่พานมาลูกนี้ก็ไม่เหลือครับรัฐวิทย์
เกมรับก็มีวินัย แล้วก็ป้องกัน power play ของอุซเบกิสถานได้ดีมากนะครับสุดท้ายก็เก็บชัยชนะได้
ค่ะแล้วก็คว้าเหรียญทองแดงได้ในเอเชียนยูธเกม 2025 ส่วนนัดชิงชนะเลิศค่ะเป็น
เสียด้วยเลยครับ ครับหมดเวลาการแข่งขันไปครับ
เกมครับทีมไทย
อัฟกานิสถานเอาชนะอิหร่าน 2-1 ก็คว้าเหรียญทองไปครองค่ะ
ชนะ สถานไป
ครับ
6-2นะครับ